ได้ยินนักเรียนออกปากว่าข้อสอบยากเฮ็ดกันบ่ได้ ตอนเรียนบ่เคยสนใจ เฮ็ดข้อสอบได้ก็เงิดละน้อ หมู่เขาคนที่ขยันสู้ทนบากบั่น ยังเหิดขึ้นคอ ซุมที่หลบเรียนละน้อ คือสินั่งจ่อคอ ถ้าขอลอกหมู่ บัดยามสิให้การบ้าน ปากบอกว่าคร้านบ่เอามันดอก บัดยามเทื่อผลสอบออก ปานมวยถืกน็อก ซุมเจ้าจั่งฮู้ ตอนเรียนเล่นโทรศัพท์ บางก็นอนลำ คุยกันแข่งครู ก็ย้อนจั่งซี้ละหนู ถ้าลอกแต่หมู่ ครูเว้าบ่ฟัง อยากฮ้องดังๆ นักเรียนเอาหยังน้อเฮ็ดข้อสอบ ที่เขาถามเจ้าคือบ่ตอบ โอ้ย เฮ็ดข้อสอบปานครูบ่สอน ยามครูบรรยาย หรือเจ้าทั้งหลาย คาหลับคานอน หรือใจเจ้าไปตะล่อน บ่เคยออนซอน ติดศูนย์บ่กลัว สิโตนครูแน่ ยามเจ้ามาแก้ ครูอุกใจหลาย คือจั่งโตเฮาขี้ลาย เว้าอธิบายบ่เข้าในหัว สิสอนแนวใดเจ้าจั่งสิได้ความฮู้ติดตัว สอบเข้าได้แบบชัวร์ๆ บ่ไปกาดัวกามั่วโซถิ่ม อยากฮ้องดังๆ นักเรียนเอาหยังน้อเฮ็ดข้อสอบ ที่เขาถามเจ้าคือบ่ตอบ โอ้ย เฮ็ดข้อสอบปานครูบ่สอน ยามครูบรรยาย หรือเจ้าทั้งหลาย คาหลับคานอน หรือใจเจ้าไปตะล่อน บ่เคยออนซอน ติดศูนย์บ่กลัว สิโตนครูแน่ ยามเจ้ามาแก้ ครูอุกใจหลาย คือจั่งโตเฮาขี้ร้าย เว้าอธิบายบ่เข้าในหัว สิสอนแนวใดเจ้าจั่งสิได้ความฮู้ติดตัว สอบเข้าได้แบบชัวร์ๆ บ่ไปกาดัวกามั่วโซถิ่ม ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับผลงานเพลงเอาหยังเฮ็ดข้อสอบครับผม